ปั่นจักรยานออนไลน์กัน เรื่องราวของการปั่นจักรยานออนไลน์นะครับจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่ zwift โปรแกรมเดียวนะครับ แต่ว่ามันจะมีโปรแกรมที่เรียกว่าเป็นโปรแกรมปั่นจักรยานออนไลน์นะครับ เยอะแยะเลย ซึ่งก็แบ่งเป็น 2 อย่างด้วยกันนะ อย่างแรกก็คือประเภทเกม ประเภทเกมนะครับก็จะมีทั้ง zwift นะครับ มีRGT นะครับ แล้วก็มีอีกหลายเกมเลยทีเดียว ก็จะเป็นโปรแกรมที่เกี่ยวกับพวกการฝึกซ้อมอย่างพวก Sufferfest Trainer Road ต่างๆ เหล่านี้นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาดูเรียกได้ว่าทางเลือกของเกมจักรยานออนไลน์ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมจักรยานออนไลน์นะครับที่เรียกว่ากำลังมาแรงนะครับพอๆกับ zwift เลยทีเดียว ก็ถือว่าดูเป็นทางเลือกแล้วกันครับ เอาล่ะวันนี้เรามาลองอีกหนึ่งเกมจักรยานออนไลน์ที่ไม่ใช่ zwift บ้างดีกว่านะครับ เกมนี้ก็คือ RGT ก็สำหรับเกมนี้นะครับ ตอนนี้คือเข้าไปโหลดแล้วก็ใช้ได้ฟรีเลย เกมนี้ตอนนี้อยู่ในช่วง beta นะครับกำลังทดสอบอยู่นะครับ แต่ว่าก็สามารถที่เข้าไปโหลดได้แล้ว แล้วก็ใช้ฟรีนะครับสำหรับ RGT เราก็มาดูจุดเด่นของเกมนี้ดีกว่านะครับ ดูว่ามันจะแตกต่างกับ zwift ยังไง เขาบอกว่าเป็นแบบคู่แข่งที่น่าสนใจเลยนะครับโอเคอีกประมาณ ไม่ถึง 5 นาทีนะครับ ก็จะเริ่มการแข่งขันแล้ว ก็ เล่าให้ฟังเบื้องต้นดีกว่าว่ารู้สึกยังไง คือตอนแรก Connect หลายรอบมากเลยนะ กว่าจะติดนะ ก็ มารู้อีกทีก็คือต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์อัปเดต ทั้งคอมด้วยอัปเดตทั้งแอปในโทรศัพท์ด้วยนะครับ มันถึงจะ sync กันได้ ก็โอเคผ่านไป แล้วก็ปัญหาที่ 2 ที่เจอก็คือ เล่นไปเสร็จปั๊บตัวละครของเรามันไม่วิ่ง ใช่ไหมก็คือ power อะไรขึ้นหมดแต่ตัวละครไม่วิ่ง ก็คือสาเหตุเป็นเพราะว่ามันโหลดสนามนาน เพราะว่าสนามมันมีความละเอียดสูง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เราจะเล่นนะครับ ถ้าคอมเราไม่แรงจริงก็อาจจะปรับความละเอียดลงมา แล้วก็ดูเรื่อง connection อินเทอร์เน็ตให้มันแรงๆหน่อยแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปรับสุดอย่างเงี้ยทุกอย่างอย่างเงี้ย ภาพสวยจริงแต่ว่า มันนานรอกว่าจะ buffer ฉากแต่ละฉากได้เนี่ยเสียเวลาเยอะ เท่าที่ขี่มาเมื่อกี้ ก็รู้สึกว่ามัน ก็เหมือน zwift นะ คือแรงต้องแรงต้านอะไร แต่เดี๋ยวเรามาดูกันมาทดสอบใน สนามแข่งดีกว่า น่าจะรู้เรื่องมากกว่า1 นาทีจะเริ่มแล้ว ทุกอย่างเนี่ยควบคุมด้วยโทรศัพท์หมดเลยนะ เห็น power แล้วก็มุมกล้องอะไรต่างๆ ก็จะ อยู่ที่โทรศัพท์ทุกอย่างคล้ายๆ zwift เหมือนกันนะ แต่ว่า แตกต่างกันคือ ต้องใช้โทรศัพท์คือไม่ใช้ไม่ได้ ถ้าไม่ใช้เล่นไม่ได้เลย ต้องใช้ทั้งโทรศัพท์ทั้งคอมเลย ควบคู่กันไป โอเค10 วิ เตรียมตัว ตอนนี้มีประมาณ เกือบเกือบ80 คน เฮ้ย ไปดิ มันไม่ไปอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไปดิ โอเค แข่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ พูดถึงตัวแอปดีกว่า ว่า คือ RGT ผมว่ามันต่างกับ Zwift พอสมควรนะ มันมีความเหมือนและก็มีความต่าง อย่างแรกเลยนะครับ เรื่องของกราฟิกต่างๆเนี่ยสวยมาก แต่ว่า จริงๆแล้วมันก็คือเป็นดาบสองคมนะ เพราะว่าอย่างที่เห็นไปตอนแรกนะครับว่าเป็นเพราะว่ากราฟิกเนี่ยมันแบบค่อนข้างจะต้องใช้พวกแรมต้องใช้พวกคอมที่มันสเปคสูงๆ เหมือนพวก gaming คอมอะไรเงี้ยมันเลยทำให้การที่เราจะแบบกระโดดขึ้นมาเล่นปั๊บ แล้วมันค่อนข้างยากครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้สเปคคอมที่เหมือนแบบคอมเกมที่มันสเปคสูงๆหน่อย ทีนี้มีอะไรเสริมไหมเข้ามา
Cool is cool.
<laughs>
<laughs>
ตัวเล็กมาป่วนอีกแล้ว นั่นแหละครับก็คือข้อดีแล้วก็ข้อเสียของมันนะครับ ก็คือมันใช้ กราฟิกที่แบบว่าสวยแบบว่าละเอียดมากเลย แต่ว่ามันก็ต้องใช้คอมที่ค่อนข้างจะดีนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมโหลดมาเล่นตอนแรกปั๊บโอ้โหรอนานมากเลยกลับไปแก้ให้มันเป็น resolution หรือว่าเป็นภาพที่มันมีความละเอียดต่ำหน่อยนะครับ ก็รอนานอยู่ดีนะ อย่างที่เห็นนะครับว่าถึงเวลาปั๊บเราจะแข่งปั๊บมันยังโหลดไม่เสร็จเต็มที่ยังไม่ 100% นะฮะมันก็ไม่ไปไหนมันก็อยู่ตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้คอมที่แรงหน่อยนะครับ แล้วมันก็น่าจะดี ข้อ2นะครับความแตกต่างของเรื่องของ RGT นะครับคือมันละเอียดมาก โดยเฉพาะเรื่องของตอนปั่นหรือว่าตอนแข่งนะครับ อย่าง Zwift นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ ในโหมดแบบหมกบางลมมีคน draft อยู่ข้างหน้านะครับ ไม่ว่าจะ draft อยู่ตรงไหนไกลขนาดไหนใกล้ขนาดไหนนะครับ หรือว่าอยู่ซ้ายอยู่ขวา คือยังไงก็คือวัตต์เนี่ยมันลงมาเท่ากันหมดนะครับ ไม่ว่าจะ draft อยู่แค่ 3 เมตร หรือว่า 2 เมตรเนี่ยคือจำนวนวัตต์ที่เขาลดลงมาหรือว่า save ลงมาก็เท่ากันหมดเลย พูดง่ายๆคือไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนของ peloton หมู่มวลนะครับ เราก็ประหยัดวัตต์จำนวนเท่ากันนะครับ แต่ว่าของ RGT นะครับมันจะมีเรื่องของ ลมที่มาจากซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับ ลมนี่เรามองไม่เห็นแต่ว่ามันจะมีลูกศรบอกนะครับ แล้วก็ มันก็จะแตกต่างกันไป สมมติไปถนนเส้นนี้นะครับ มีลมมาทิศนี้ทิศนี้จำนวนวัตต์ที่ save ก็แตกต่างกัน แล้วก็เวลาเรา draft นะครับหลังผู้เล่น การที่เรา draft แบบชิดมากเนี่ยจำนวนวัตต์เนี่ยก็ save เยอะ เวลา draft ออกมาหน่อยจำนวนวัตต์ก็ save น้อยลงนะครับ มันค่อนข้างจะละเอียดมากเลยนะครับ มันให้ความรู้สึกเสมือนจริงกว่า Zwift เยอะเลย แต่อย่างที่บอกครับมันละเอียดมาก มันก็ค่อนข้างจะวุ่นวายกับเรื่องของ Setup นะครับ แล้วก็อันที่ 3 นะครับที่แตกต่างกับ Zwift นะครับก็คือเวลาเข้าโค้งเนี่ย Zwift ลงเขามาความเร็ว 70-80 นะครับก็เข้าโค้งฟึบความเร็วไม่ตกนะครับออกไปได้เลย แต่ว่าสำหรับ RGT นะครับลงเขามาเสร็จปั๊บจะเข้าโค้งหรืออะไรความเร็วมันจะลดลงนะครับแล้วเราก็ต้องค่อยๆอัดกลับขึ้นไปใหม่นะครับหรือว่าอย่างสนามที่ผม แข่งเมื่อกี้นะครับก็เป็นเหมือนสนาม Criterium สั้นๆนะครับเวลาออกจากโค้งเนี่ยเราก็ต้องแบบ sprint ออกไปนะครับ ค่อนข้างจะเหมือนความเป็นจริง เขาบอกว่าสาเหตุที่ทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ย RGT มันจะรองรับการเบรกด้วย ก็คือ Smart Trainer รุ่นใหม่ๆ เราสามารถที่จะเบรกแล้วก็ลดความเร็วของตัว Smart Trainer นะครับ ก็ยิ่งทำให้เหมือนจริงนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านั้นก็คือเวลาเปลี่ยนลมเปลี่ยนทิศหรือว่าเวลาหมกอยู่ข้างหลังคนอื่นใกล้ไกลนะครับ Smart Trainer ก็จะปรับอัตโนมัตินะครับ มันก็จะทำให้เสมือนจริงมากกว่า Zwift นะครับ มีความ real มีความเสมือนจริง อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันก็มีข้อดีเยอะนะ แต่ว่ามันก็ยังมีข้อจุดเด่นนะครับที่ Zwift เนี่ยดีกว่า ก็คือเรื่องของสังคมหรือว่า Community นะ เวลาเราไปปั่นใน Zwift เนี่ย เพราะว่ามันง่าย มัน set up ง่าย คอมก็ไม่ต้องใช้อะไรแบบเยอะแยะมากมาย ใช้มือถือได้เลย เราก็จะมีเพื่อนค่อนข้างจะเยอะนะครับ เวลาเรา login Zwift หรือไปแข่งทีเนี่ย บางสนามอย่างวันก่อนที่ลงสนาม Haute Route นะครับ ก็มีคนแข่งกันเฉพาะในรอบที่ผมแข่งเนี่ย 5,000 คนน่ะแข่งพร้อมกันหมดเลย แต่ว่าอย่างนี้นะครับ อย่าง RGT เนี่ยคนค่อนข้างน้อย แล้วก็มันมีความเป็นสังคม ความเป็น community เนี่ยน้อยกว่าเรื่องของ Zwift นะครับ แต่ว่าก็ลองไปโหลดกันได้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง beta ก็คือเราไปโหลดใช้ฟรีเลยนะครับ ถ้ามันจะมีเวอร์ชันฟรีกับเวอร์ชันเสียตังค์ ความแตกต่างของ 2 เวอร์ชันนี้นะครับ ก็คือเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันเสียตังค์นะครับ มันก็จะมีเรื่องของโปรแกรมการฝึกซ้อมนะครับ มีโค้ชที่ให้เรื่องโปรแกรมต่างๆ มาให้เราซ้อมนะครับ แล้วก็รวมถึงมันจะมี Magic Route Magic Route นี่ครับ ก็คือเรื่องของเราสามารถที่จะโหลดเหมือนเราเคยไปปั่น สมมติปั่น Skylane นะครับ เราก็เอา GPX ไฟล์ที่อยู่ใน Garmin ของเรานะครับ อีเมล GPX ไฟล์เนี่ยไปให้เขา และเขาก็จะทำเส้นทางเสมือนจริง เหมือนที่ Skylane เลยนะครับ มีโค้ง มีเลี้ยวตรงไหนนะครับ สามารถที่จะอัปโหลด Skylane หรือว่าอินทนนท์เนี่ยครับเข้าไปในคอมพิวเตอร์ให้เรามาซ้อมที่บ้านแบบเสมือนจริงได้นะครับ แต่ว่าอันนั้นเป็นคือเวอร์ชันเสียตังค์นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับสัญญานะครับว่ารับรองว่าไม่ใช่แค่เรื่องเกี่ยวกับ indoor training หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับ Zwift เท่านั้นนะครับ เราก็ยังมีเรื่องราวคอนเทนต์แบบปกติมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของ gadget อุปกรณ์นะครับของตกแต่งจักรยาน แล้วก็ service จักรยานนะครับ เรื่องราวของจักรยานก็ยังมีอีก มากมายนะครับ แต่ว่าก็จะมีเรื่องของ indoor training นะครับ หรือว่าเรื่องของพวก virtual training แบบนี้มาฝากกันเยอะนิดนึงครับ ทุกสัปดาห์ผมก็จะพยายามลองดูอะไรใหม่ๆนะครับมาฝากกัน พอแล้วสำหรับใครที่กำลังฝึกซ้อมนะครับ มีโปรแกรมแบบฝึกซ้อมมาฟรีด้วยนะครับ คราวหน้าเดี๋ยวเอามาฝากกันนะครับ เอาละครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกัน และถ้าเกิดว่าชอบยังไงก็อย่าลืมกด like กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมตกหล่นไปนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ RGT นะครับก็สามารถที่จะพิมพ์บอกกันได้เลยนะครับ และเพื่อนๆเลยครับสำหรับใครที่เล่น Zwift อยู่นะครับ ก็เข้าไป follow เข้าไปตามกันได้ก็ได้นะครับ ผมใช้ ID ว่า Jeffrey จุด B Jeffrey แล้วก็จุด B นะครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับ อยู่บ้านแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะปลอดภัย สวัสดีครับ